เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม FC 24 กับผม KIRIN Gamer กันอีกแล้วใน part ที่ 4 กันนะครับผมตอนนี้ครับโอ้โหอยู่ในโหมด Career Player Mode ครับกับ Lionel Messi อายุ 19 ปี อีกเช่นเคยครับตอนนี้ก็ มาแต่งทรงผมแล้วก็นะครับชุด นิดหน่อยนะฮะ โอเคโอกาสนี้ขอเปลี่ยน stat เลยแล้วกันนะครับ จะไปใส่ตัวไหนดีเดี๋ยวขอเรียกก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เมสซี่ใส่ตัวนี้ดีไหม หรือว่าตัวนี้หรือว่านี้ หรือว่านี้ดีที่อันนี้สวยครับ โอเคเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ ก็ ผมเปลี่ยนเมสซี่เป็นเบอร์10แล้วนะครับโอเคจะได้เป็นเมสซี่นะ โอเค advance เป็นโลด เอาละ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับเราจะไป advance กันต่อเจอกับ ราโยวายเลกาโนนะครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านกับราโยวายเลกาโนแล้วเราไม่ค่อยจะฟิตด้วยครับ ไปกันเลย จ้า เอาละโอ้โหต้องจับมาที่เมสซี่ครับอย่างรอตัดทรงผมใหม่แล้วยังรอครับดูดิ มีคน ขอว่า ให้ใส่ถุงมือดำเนาะโอเคเรตติ้ง 8.5 แล้วก็ชนะให้ได้ ส่งให้ได้ 60%
All the live action next on EA. Well, this wonderful city offers the visitors
เอาละโอเคผมขอ ให้ดูตรงนี้แป๊บนึงฮะมีคนอยากดูมุมกล้องนะ มุมกล้องนี่ฮะผมใช้เป็นตัวนี้เนาะ Tactical Tele Tactical แล้วก็ Pro อันนี้เป็น Default นะฮะประมาณนี้เนาะ สำหรับมุมกล้องนะฮะ
much, including football.
ไปเลย ลุย
Barcelona, of course. I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
กันต่อ Ready
And coming up, pulsating action from La Liga EA Sports.
เมสซี่ เมสซี่โอ้โหสับหลอกแล้วไปแล้ว
It's Barcelona, and they take on Rayo Vallecano.
เฮ้ย ส่งตรงนี้
Well, Derek, we can talk about coaches and hosts.
ไม่ค่อยดี
Well, it'll be interesting to see how the wingers play today.
เมสซี่ไปแล้ว
Will they stay high and wide?
ซัด เลย
Will they?
นี่ติดเอ้า
And a penalty awarded.
แล้วจุดโทษเลยครับโอ้โหแฮนด์บอล แบบนี้ก็แฮนด์บอลเลยละครับแม่อึดอัด โดนเมสซี่ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหโดนนิ้วเต็มเต็มมือฮะ บอกเลยว่าไม่เลือดไม่รอดโดยเอ้าแล้วผมยิงด้วยครับโอ้ยได้ยิงจุดโทษอีกแล้ว เอาเลย
This to make it 1-0.
Messi ย่องมายิงเรียบร้อยครับ 1-0 นาทีที่ 6 เท่านั้นโอ้โห Lionel Messi เอาเรื่องจัดครับ โอ้โห นี่ฮะ แม่ยังเอาแป๊บเดียวได้ประตูเลยฮะ ย่องมาแล้วซัด ตาบี้อยู่ก็เลยซัดได้ดีมาก 1-0 ครับ
And Barca moving the ball with purpose.
เมสซี่
How about the cross?
ขึ้นไป
Still trying
เมสซี่จะปั่นโอ้ชนคานโอ้โห
Back in play here.
ยิงอีกทีนึงเอาเรียบร้อยโอ้โห 2-0 โอ้ดู แหม เรียบร้อยเลยครับ ดูลูกนี้ครับ แม่ชนคานก่อนจังหวะแรกฮะ แล้วฟรานโตเรสโบกขึ้นมาลูกนี้ดูยิงด้วยขวาโอ้โหอย่างสุด แม่เรียบร้อย ส่งจุ๊บไปให้กับแฟนๆหน่อยแม่ 2-0 ครับลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับ Lionel Messi
Messi. Barcelona finding space on the flank.
เมสซี่ไปเองครับเมสซี่เอาแล้วหลุดเลย
Chance to play it in.
โอ้ยตรงนี้จะยิงไหมได้ยิงแต่ว่าโอ้โหไม่ตรงกรอบครับเซสโก้
Well, hit with power. Shame about the placement.
แม่ แต่ว่าทุลักทุเลมากครับแล้วยิง มันไม่ตรงกรอบแล้วโอ้โหหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับ
That is that for the first half here.
บาร์เซโลนานำราโยวาเลกาโนไปแล้วครับ2-0จาก Lionel Messi นะ2ประตูเลยครับอย่างสุด ก็ครบทุกอย่างแล้วครับภารกิจตอนนี้ ส่งมาแม่ ตอนนี้ก็เป็นครึ่งแรกก็จบไปแล้วทุกคนนะ ชมต่อได้ขึ้นหลังกันเลย เอาละ
So the two team action for you to look forward to here on EA TV.
ทีนี้ไม่ ฟาวเฉยเลย แล้วก็เจ็บอีกเนี่ยทีเนี้ย
It's Barcelona facing Sevilla.
แล้วยิงโอ้โห แม่ ลาโยได้ ยิงนะครับแต่ว่ามันข้าม
Putting it wide from there.
คาน
A pity, really.
นี่ฮะ เกเก้น ที่ผมให้เพื่อน เอาเสียบอล
Might really be able to trouble them here.
บุกบ้างครับลาโย อาวาโล
He has time to play it over.
ได้ยิงโอ้โหติดเซฟเอ้าแฮนด์บอลโอ้โหเรียบร้อยอย่าง นี้
Spot kick coming up.
โอ้ยใครวะเนี่ย
Well, he's avoided a booking, but the complaints continue.
โอ้เซ็งเลยครับพวกนี้อุตส่าห์ติดเซฟแล้วแต่ว่าเอ้าไปแฮนด์ตรงไหนวะเนี่ย
It should be a yellow card for me.
แค่ยังไงวะ เป็นตัวครับฝั่งของ
Time for a change then.
ราโยนะมาตินแล้วก็มาเชียน
And this to reduce the deficit.
ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ
And
RDT
well, his heart might have been fluttering, but he didn't show it.
ชื่อ RDT
A goal from the spot.
เรียบร้อยเลยครับ 1-2ครับตีตื้นขึ้นมา
Well, here it is again. He makes it look so easy.
วิ่งมาแล้ว
The keeper dives slightly early,
แม่ พุ่งไปผิดทางครับสเตเกน
passes it into the other side. Really confident finish.
Well, as they kick off again.
ไปแล้ว ให้เพื่อนแล้วเรดี้
Plenty of support here.
ตรงนี้ Messi ซัดด้วยซ้ายเอ้าฉลับ แฮนด์บอลอีกแล้วครับโอ้
Because the referee has pointed to the spot.
โห
Penalty coming up.
แฮนด์บอลอีกแล้วครับโอ้แฮนด์บอลอีกแล้วจุดโทษ2ครั้งแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นี่ครับไม่เอามือเก็บไว้ดีๆ แล้ว
And the play stopped. They will make the change now.
กาสโตออกครับแล้วก็เอาเดเบเล่ลงมาคอนเด้ลงมาแทนโคลาตาเลส ต่อเป็น Messi ครับที่ยิงอีกครั้ง Messi เรียบร้อยครับโอ้โห3-1ครับ ตีห่างไปครับแล้วแฮตทริกด้วยครับ Messi โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
Here it is again, and he makes it look so easy.
โอ้ finishing ตอนนี้
Keeper one way,
93แล้วนะโอ้ยิงครับ
right side. That's an excellent finish.
อย่างสุดครับแฮตทริกอีกแล้วนัดนี้
So
แล้วหมดเวลาครับ
the final whistle is sounded, and it's a victory for Barcelona.
3-1 แล้วเป็นเมส ซี่ยิงคนเดียวเลยครับนัดนี้
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly in that midfield area, and they also looked threatening in the top third of the pitch.
เก็บ บอลกลับบ้านอีกลูกครับ ผม Lionel Messi ครับ
It's a really good result for them.
ยิงเล่นยิงดีช่วงนี้
But it just seems in this game, he's been a step ahead of his opponents in every way.
ยิงไป 3ครับโอกาสยิง ก็ 6 เลยครับเรตติ้ง 10.0 ที่ห้องแต่งตัว แล้วไมค์มันเสียหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ได้ยินเลยโอ้จะเสียจอส ใช่แล้วล่ะ <laughs> เอาละนัดแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีฮะ แจ๋ครับไม่กลับบ้านไปละ นี่ฮะยิงอย่างสุดอะ มีอะไรข่าวมีอะไรบ้าง นี่มีพอเป็นปกด้วยครับ นี่มันปก น่าภูมิใจจริงๆ player agent ตรงนี้มีอะไรบ้าง ให้เราเลือกอะไรเนี่ย เราสเปอร์แล้วไงไม่ได้เหรอ เจอกับเซบีย่าครับ รู้กันเลย เซเลนเป็นปีกขวาเหมือนเดิม เอาละเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้คือต้องแต่งตัวใช่ไหมเมสซี่มาแล้วครับ ดูกันเลยทุกคน นี่บางนะ <laughs> ปิดจัด เรตติ้ง 7.5 แล้วก็ยิงให้ได้3ครั้งแล้วก็คอนให้ได้ 25%
It's Sevilla, and they take on.
ป่ะ
Well, I can tell
บาร์เซโลนาบุกจากขวาไปทางซ้าย
city as well.
อยู่
Well, you sense it's just a matter of time before Barcelona score here.
บาร์เซโลนา
They're certainly piling on the pressure.
แฟรงกี้เดยอง
They could easily be ahead now.
ยังไงยังไง ยิงลูกนี้โอ้โหเฟอร์รานในซ้าย
He'll forget all about, unfortunately.
ยังไม่ตรงกรอบฮะ
They've got it all wrong, trying to pass it into the corner, opened up his body, but deception, as you said, Derek, because he put in some great performances when he was here, he certainly was a fan favourite.
ไปแล้ว ไปแล้วเมสซี่กระชากมาอีก แล้ว ส่งให้เพื่อน
Good vision.
แล้วยิงโอ้โหดิเซฟแม่เลวาน
To the top drawer.
โอ้น่าเสียดายจริงๆครับลูกนี้
Remarkable. His reflexes were brilliant there.
โอ้ลูกเซฟเลยครับ พยายามยิงให้มันขึ้นแล้วแต่ว่าโอ้โหลูกเซฟ บูนัวใช่ไหม
Over it comes. And the problem not completely solved.
เฮ้ยได้อยู่ครับเมสซี่ก่อนไม่ได้ เมสซี่ซัดด้วยขวาติด
Oh, tremendous block.
ไปเพื่อน
Torres. And passing it through.
ยิงโอ้โหไปตรงกรอบได้ไงลูกนี้
That was an opportunity squandered.
แม่น่าเสียดายเลยครับ
Well, from that position, it should be 1-0 now.
ยังครับยัง
Great chance.
0-0อยู่ เคลียร์มิน เอาเลวานได้บอลด้วยจากวันนี้เลวานไปแล้วเลวานโอ้โหยังไงยิงเข้าไหมแล้วยิงกดดิโอ้โหติดเซฟ แล้วเคลียร์ทิ้งมาก่อน
He succeeds in clearing it.
แล้วเป็นของบอลบาร์เซโลนา บอลนี้สวยเมสซี่
Going well.
เมสซี่พลิกเข้ามาด้านในแล้วซัดเอ้าเรียบร้อยครับ 1-0 โอ้โห 1-0 นาทีที่44ครับเอาเลยครับ โอ้โหอย่างสุด โอ้เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยนี่ อย่างสุด
Well, here you can see it again. Good run,
แตะมาหนึ่งทีแล้ว
strength and a composed finish under pressure.
ซัดด้วย ซ้ายครับ โอ้โหแสกหน้า
That's a top-class goal.
เข้าไป บูนัวนี่งงเลยครับตรงนี้อย่างแรง โอ้โหนี่น้ำตาไหล
Well, he's got to make some changes now just to get his side back in this game.
เลยครับร้องไห้ แล้ว ไม่น่าจะ เลือด นาที 45 ครับเมสซี่ครับยิงให้กับบาร์เซโลนาขึ้นนำครับผม ติด
It's a goal for Mallorca.
เดยอง
It's all even Stevens at 1-1 with 57 minutes played.
แทงให้เพื่อนไปอย่างสวยครับตอนนี้
Forward to Alex Scott.
สวยแล้วจังหวะนี้อัสโต
Koundé pulls it back.
เมสซี่ยิงติดเรียบร้อยครับโอ้โห
Doubled his total for the day. It's
เรียบร้อยครับ 2-0 เลยครับลูกนี้ปั่นฮะโอ้โหอย่างคม ให้โปรโมชั่นอีกครั้ง
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick something out with that cutback.
นี่ครับนี่ปั่น
And then the shot could not be hit any better.
ซ้ายครับโอ้โห
Struck with such venom.
Great goal.
แหมโอ้โหเซฟไม่ได้เลยตรงนี้
Well, that's just what he wanted.
สามีโอ้ยสุด ยอดเลยหนูเมส
He has to be happy with this performance.
ซี่เอ้ย
They've been good today.
ยิงไปแล้ว2 เม็ดครับ Lionel Messi ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับด้านนี้ โค้ชเดนเลเบลเล่ลงมาแทนฟรันตอเรสแต่ที่เรียบร้อย
And just before the goal, he won't want to be watching that back. They've pulled one back and now trail by one with 68 minutes played.
ไปที่ เดยอง เอาแล้วเสียบแล้วล่วงเลยครับ เอายังไง
Thanks as always, Alex. A free kick decision goes the way of Barcelona.
อุ้ย เฟอร์นันโดครับ น่าจะโดนใบเหลืองไหม อ๋อไม่โดนครับเมื่อกี้ยังไม่โดนยังไม่ โดน
Well, some referees might have reached for the yellow card, but not this one.
นี่ฮะ โอ้โห ไม่มี บอล
Yeah, another foul, and he will get a yellow card, that's for sure.
ผสม นะครับคนเน้นๆจอร์แดนครับเปลี่ยนกับ ลาคิติดครับเจอ
So making the substitution now.
ทีมเก่าครับลาคิติด ไปนั่งก่อนได้หนู มาไปเจอทีมเก่าด้วยวันนี้
Kessié.
เอสเย่
Lewandowski.
ครับตรงนี้ไม่รอดโอ้โหแฮตทริกอีกแล้วครับ
Hat-trick, a special moment for him.
โอ้ แล้วดูท่าเต้นครับโอ้โหท่าดีใจ โอ้อย่างที่ อย่างปั่นน้ำปั่นจริง โอ้แฟนเซบีย่านี่เหงาเลยครับแล้วบูนัวโอ้อะไรวะ ชื่อภาษายาวแล้ว ก็
Well, here it is again, and they've taken their goal well, but the defending was non-existent.
ส่ง มาแล้วนี่ครับ เลวานจิ้มมาครับเมส ซี่แล้ว
That should never happen.
แปรเข้าไปครับเรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับตรงนี้ แล้วขอปั่นหน่อยครับขอปั่นหน่อย <laughs> ปั่นมากครับดีใจ ติด
5 minutes to go.
ไปแล้วที่เลวานแทงสวยนะเลวานดอฟสกี้ยังไง
Feeding it through.
เมสซี่ยิงติด
Great defending here.
ซ้ำติดโอ้โห
Just can't get it past them.
ติดสองครั้งรวดยังไง
Good piece of defending.
ยังได้อยู่เมสซี่พักให้เพื่อน ยังไงยังไงยังไง เปิดเข้าไปด้านในแล้ว ได้
Well, the danger is still there.
เคลียร์มาได้ครับเฮมิยา แล้ว
That's a nice looking ball.
ได้โมง ติด หมด เวลาเลยครับ 3-0 ครับบาร์เซโลนา
And the final whistle has sounded. The end of the game here.
บุกมาเอาชนะ
A win for Barcelona.
เซบีย่าไปได้ครับโดย Lionel Messi ยิงไป
Their fans are going to be happy about that.
3 เม็ดอีกแล้วครับ
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
ยิง 3 เม็ด ติดต่อกันเลยครับ
I was particularly impressed with their play going forward.
เมสซี่ อย่าง สุ
Really lively, almost cutting through at will at times.
ดมากครับ
The result was never much in doubt, if I'm honest.
ช่วงเวลานี้ ยิงไป 3 โอกาสยิง 6 แล้วก็เรตติ้ง 10.0 อีกครั้งครับ อ๋ออันนี้ก็เหนื่อยอีกวันเลยนะ ใครลืมกล้องเอาไว้เนี่ย โอเคไม่ใช่แล้วทุกคนกลับมาอีกครั้งในวันนี้ก็สุดยอดไปเลยนะ พลาดอะไรนี้ ก็ได้ฟุตบอลกลับบ้านไปนอนกอดอย่างสมใจครับ เอ้า และ Player of the อะไรเป็นใคร ตบมือแบบนี้ เอ้า Lionel Messi ครับ ได้รับรางวัล Player of the Season ครับ โอ้โห อย่างสุด ยังงงเลย โอ้โห เอาสามีภูมิใจครับ ลูกศิษย์ได้ดี โอ้โห อย่างสุด แล้วก็วันนี้เป็นผมดีใจมาก ผมปลื้มปิติที่ได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอด โอ้โห thank you มากนายจอห์น <laughs> ขอบคุณมากๆหลายๆ มีแฮงเดอร์ อย่างเอาอะครับ บอกเลยว่าสุดจัดครับ ได้รางวัล Player of the Season ไปได้ครับ แม่ นี่ฮะ ยิงก็เปิดไป 31 ลูกเลยเหรอเนี่ยใช่ไหม ค่าตัว 100 ล้านน่ะ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ Team of the Month ก็ประมาณนี้ นี่ครับ Messi ครับ สุดตีนจริงๆหนุ่มคนนี้ มี 6 ทีมให้เราเลือกแล้ว มีแมนยูด้วย โอเคเอาแมนยู Activity เรามีอะไรบ้าง โอเคเราเป็นมาวาลิไปเลย เรามีแต้ม skill point แล้วครับ 3 แต้ม โอเค แล้วก็ได้กำไรจากการลงทุนไปเลย แล้วก็มาตรงนี้ ไปเลยครับ ลงทุนมาอีกเห็นได้อีกทีมใช่ไหม เป็นบาเยิร์นแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค เราไปอัพ เฮ้ย มีข้อความอะไรกันนี่ โอเค ตรงนี้แล้วก็คอมพลีทไปแล้ว เอาละ มาอัพในส่วนของการส่งกันบ้างครับ หรือว่าจะเป็นการยิงดี ส่งเราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แล้วไปยิงดี นี่เลย เป็นลองชูดนะฮะ เป็น1แล้วก็ power shot นี่ power shot ต้องอัพครับ อัพไปโลดนั่นแหละ โอเค ไปดูกันต่อครับในแมตช์ต่อไป โอ้ น่าจะยาก น่าจะยาวเหมือนกันนะเนี่ย อะไรกันนี่ แล้วเป็นแชมป์ แล้วเราได้แชมป์แรกกับบาร์เซโลนาครับ ใช่ไหม ใช่แชมป์บาร์ซ่าไหม โอ้โห ทั้งได้แชมป์ทั้งได้รางวัลครับ โอ้โห สุดจัด <laughs> โอ้เย่ โอ้เย่ เจ โอ้ดีใจทุกคนดีใจใจน้อย เราทำได้แล้วคว้าแชมป์มาได้แล้ว ถึงเราจะไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแต่ไม่เป็นไร เอาละนัดแรกเราเจอกับนาโปลีกันเลยครับ นัดแรกของฤดูกาลนี้ครับ แล้วถ้วยแชมป์มาถ้วยเดียวนะครับถ้วยอะไรทุกอย่างโคปา อเมริกาไหมไม่ใช่ โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปเลยครับ นาโปลี มาเยือนบาร์เซโลนา ในฤดูกาลใหม่แล้ว
The day is here, the match everyone has been talking about, and with good reason.
มาแล้วครับ นัดแรกเป็น ฤดูของฤดูกาล
Two teams of strong pedigree, rich in talent, on the cusp of going head-to-head in a highly significant confrontation with so much to play for.
เปิด ฤดูกาลมาเจอ กับ นา โปลี ยังเป็น ทรงผมเดิมอยู่ นะตอนนี้ เรตติ้ง 7.0 เลี้ยงให้ได้
How will it pan out?
20% แล้วก็ complete 5อะไรสักอย่าง
Find out with us on EA TV. Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
5 ครั้งใช่ไหม
No rain in sight. Stuart, what do you think we should expect to see from him?
แฟรง กี้เดยอง
Well, he'll certainly add some quality into that midfield area.
แทงไปที่เลวาน ไม่ใช่เฟอร์รานตอเรสตรงนี้
He's a really good passer of the ball, which will hopefully give the front.
เพื่อนตรงนี้
Oh, they could finish here, Stuart.
พลิกเข้าขวา ซัด ติดโอ้โหยังไงติดอยู่
It was on its way in.
สวยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ซัดเรียบร้อยครับ 1-0 ครับนาทีที่ 15 เลวานดอฟสกี้ยิงให้กับ
And a goal here to open the scoring from Robert Lewandowski.
บาร์เซโลนาขึ้นนำไปแล้ว โอ้โหอย่างสุด แม่เอาเรื่องจัดครับจังหวะนี้นำเร็วครับบาร์ซ่า
Well, here we can see it again, and no wonder the manager is furious.
เมสซี่ พยายามยิงแล้วแต่ว่า ไม่ได้แต่ส่งเข้ามา
They just have to get tighter here, deal with the danger, otherwise that's the outcome.
เลวานซัดเข้าไปครับ ไม่รอด
Not good enough defensively.
ไม่ฮะ จิ้มเข้าไป อย่างสุด วานดอฟสกี้ครับยิงเข้าไปนาทีที่15ฮะ 1-0 ครับ เฮ้ยโดนเสียบอีกแล้วไม่เป็นไร ส่งให้เพื่อนเล วาน
And is this the moment for Lewandowski?
ยิงโอ้โหยังโหด ยิงยังโหดเมื่อกี้เลวาน
A goal of the highest class.
และเราแอสซิสต์อีกแล้วครับ
Fantastic technique.
ยังเอา ดูลูกนี้ยิง สะดวกลูกนี้ซะ
Well, as you can see, that's a great bit of skill.
ก่อน
He times this so sweetly.
ส่งมาแล้วโอ้โหดีดลูกนี้ครับ
What a good goal that is.
แล้ว วอลเล่ครับเสาแรก เรียบร้อยฮะอย่างสุด เลวันดอฟสกี้ฮะไปเอง
He continues his run.
เอาแล้วไปเลยกันวันนี้ หลุดมาแล้วครับ เฮ้ยยังไง ยังไงล็อกหนึ่งที
And it's still on.
ให้เพื่อนโอ้โหติด
An astute piece of defense.
ยิงโอ้โหบอลมันคลุกคลิก
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
คลุกคลิกเหลือ เกินคลิกเหลือ เกินครับในวันนี้ จุจุปากไว้
Well, let's take another look, and it's not good enough defensively.
ดูว่า จะส่งให้เพื่อนแต่มันติดแต่ว่าแย่งคืนมาได้ครับแล้วยิงแสกหน้าเข้าไปครับโอ้โห
Don't get tighter, and there's the outcome.
เมสซี่ เต็มหัวอัพค่ายิงมาแล้วไม่เป็นห่วงลูกนี้ยิงแรงแน่นอน
Well, the action continues and
หมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับ
so the whistle then. We're up the halfway stage in this match.
บาร์เซโลนานำ นาโปลี ไปก่อนครับ 3-0 จากลูกยิงของเลวานแล้วก็ Messi โอเคครับไปติดตามก่อนครึ่งหลังกันเลย อ๋อ โดนนำเร็วจังเลยนะเราเนี่ยเอ้ย ท่านควรทำได้ดีกว่านี้นะใช่ไหม โอ้ยหิวน้ำดิ
And away they go again. The pendulum having already swung Barcelona's way.
เบดี้ เฟงกี้เด ยองเบดี้อีกครั้ง
Let's see how the second half pans out.
ขึ้นมา มาติเนส เคซีเย่ เคซีเย่ แล้วเฟเดยอง Messi ที่สวยห้องนี้
Can he
Messi ได้ซัดเรียบร้อยครับ 4-0 โอ้โห
No
ครึ่งหลังเริ่มไม่กี่นาทีครับ
contain him, and no wonder he's up celebrating.
โอ้บาซ่าขึ้นนำ 4-0 ครับแล้ว Messi ยิง
Well, this is worth seeing again. Just look how Frenkie de Jong goes beyond his man, and then what a strike.
ลูกนี้ครับโอ้โหหักข้อไปเลยครับ
That's it with such velocity.
เมสซี่
Certainly no stopping that. That's a great goal.
ซัดไปครับเต็มข้อครับ ไม่รอดครับตรงนี้ ไม่ต้องแบบนี้ ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับ
A lopsided contest, 4-0.
น่าจะแฮตทริกทุกนัดไม่ได้นะครับเมสซี่เนี่ย แล้วดักได้สวย โดนเสียบโอ้โห ไม่ฟาวโอเคไปต่อ
Kessié.
เสียบตลอดเลยนะพวกนายเนี่ยนะ โอ้โหไปแล้วครับที่เบรดี้
15 minutes left for play. De Jong.
เอาสวยครับช่องนี้แล้วเมสซี่มาแล้ว
Visualization and execution.
ซัดเรียบร้อยครับโอ้โหแฮตทริก
He's put it away to make
แฮตทริกเลยครับโอ้โหแล้วตีกาโชว์ไปหนึ่งที อย่างนี้ อย่างสุด
Well, just watch this again.
จงจะแทงครับ โอ้โหจังแทงอย่างสวย
De Jong's pass is inch perfect, but there's still plenty for him to do. Under all sorts of pressure from the defender,
แล้วลูกนี้ยิงไปเสาสองโอ้โห
just able to keep it away and finishes with aplomb.
ได้เท้าขวา อีกแล้ว
It's a great goal.
ตำนานเท้าขวาจริงๆครับเมสซี่ดูตรงนี้ โอ้โหแต่ยังไม่โดน
Well, that's just what he wanted.
เอาไปเลยรางวัลที่ หนึ่ง
He has to be happy with this performance.
เดี๋ยวยองก็เป็นตัว กับ
They've been good today.
มาร์ติเนส น่าจะใช่นะจำหน้าเขาได้ ไปแล้ว Messi ตรงนี้มีความเร็ว ปาขึ้นมา ล็อกหนึ่งที ทำการยิงปั่นลูกนี้โอ้โห
And he takes on the shot. And the goalkeeper's touch, that was crucial.
เซฟ
And Barca's corner.
เซฟ
Dembele.
เมสซี่ซัดอีกทีนึงติด
Determined defending.
เอาเดี๋ยวไปเล่ ต้องติดแม่ เหลือเวลา2 นาทีครับหมด เวลา การแข่งขันครับบาร์เซโลนาเปิดบ้าน
And that is that. Very satisfying from the Barca point of view.
เอาชนะ นาโปลีไปได้ในสกอร์ 5-0 แล้วเมสซี่ก็เก็บบอล
A victory here. What did you think of their overall display?
กลับบ้านไปอีก
Well, Derek, what a good performance that was.
เช่น เคยครับมัน
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
บ้าไปแล้วครับ ยิงเอารัวๆ เลย <laughs> ฤดูกาลนี้
That was a really dominant display from them today.
เรตติ้ง10แล้วก็ยิงทั้งหมด3แอสซิสต์ไป2แล้วโอกาสยิง6ครั้งครับต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากครับในซีซั่นนี้ โอเคตอนนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเราอ่ะ โอเคนี่คือบอล final score แล้วก็ได้บอลกลับบ้านไปอีกแล้วครับ Lionel Messi สุดจริงๆ เอา let's go เอาละแฮตทริกอีกแล้วหน่อยเมสซี่โอเค activity ตรงนี้ก็ได้มาเป็นเมาส์ลิก เราไปลงทุนตรงนี้ไว้โอเคได้มา100,000แล้วก็มีตรงนี้ลงทุนไป 160,000โอเค เยเจนตรงนี้ ก็อยู่กับนาโปลี ไม่มีอะไร part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับสำหรับ part นี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ